ในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูรถที่เป็นกระแสในหมู่วัยรุ่นมากๆ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะเขาเอาไป modify เครื่องยนต์จนสามารถขับได้เร็วมากกว่าตัว สามห้าศูนย์ ซึ่งรถที่ว่าเนี่ยก็เป็นรถล้อเล็กทรงสกูตเตอร์ธรรมดาธรรมดาแต่ซ่อนเขี้ยวเล็บสามารถทำอะไรได้มากมาย ซึ่งรายละเอียดของตัวรถที่ว่าเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านชาญยนต์ cb ที่อำเภอสว่างแดนดินนะฮะ สาขาต้นโพเนาะ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู Honda Lead หนึ่งสองห้า ซึ่งรถคันนี้ก็เป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าได้มีหลายสำนักแต่งเหมือนกันที่ได้เอาตัว Lead หนึ่งสองห้า ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยที่เป็นรถสไตล์สกูตเตอร์แบบเนี้ยล้อเล็กๆแบบนี้นะไปทำการตกแต่ง modify จนมันสามารถทำความเร็วได้มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเราก็ต้องยอมรับเนาะว่าไอ้เรื่องของการตกแต่งเครื่องยนต์เนี่ยมันก็แรงตามตังนะฮะ ถ้าตังเราเยอะมันก็ทำได้เยอะ มันก็ไปได้แรง มันก็ไปได้เร็ว แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูรถเดิมนะครับ ซึ่งรถ Lead หนึ่งสองห้า คันนี้นะก็จะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เป็นราคาค่าตัวพร้อมรับรถเนาะ แล้วก็สีนะครับ สีของ Lead หนึ่งสองห้า ตัวใหม่เนี่ยเขาจะมีสีทั้งหมดอยู่ สาม สีนะครับ ก็คือสีขาวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ อีกสีหนึ่งก็คือสีแดงนะครับ นี่ แต่ว่าแดงมันจะเป็นแดงช้ำๆนะ เป็นแดงเขาเรียกอะไรแดงเมเปิลหรือเปล่า และอีกสีหนึ่งนะครับก็คือสีน้ำเงินเข้ม ในเรื่องของตัวดีไซน์นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีแถบข้างบนแล้วก็ข้างล่างเนาะ เพราะว่ามันเป็นไฟสูงและไฟต่ำ ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะติดอยู่ที่บังลมนะฮะ จะเป็นแบบหลอดไส้นะสำหรับไฟเลี้ยว ส่วนเส้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟ daylight หรือว่าเป็นไฟหรี่ก็จะเป็นแบบไฟ แอล อี ดี นะครับ ตรงกลางมีโลโก้คำว่า Honda นะครับ ส่วนจะงอยด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเทารุ่นนี้เป็นสีขาว แต่ว่ามันก็จะออกแนวแบบขาวไข่ไข่ครีมครีมนะครับ พอมันมาตัดกับสี เทาสีบรอนซ์เนี่ย มันก็ให้มิติตัวรถที่ดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ บังโคลนน่าจะเป็นบังโคลนที่ติดอยู่กับตัวแผงคอด้านล่างนะครับ ก็มีพวกเส้นสายมีมิติต่างๆเนาะ ส่วนตัวบังลมนะครับ บังลมก็จะเป็นสีขาวนะฮะ สีขาวมันสวยนะ แล้วก็ยาวลงมาจนถึงข้างล่างนี่เลย ตรงข้างหลังบังโคลนนะครับ ก็จะเป็นชิ้นพลาสติกสีดำด้านนะครับเอาไว้กันโคลนกระเด็นเข้าไปข้างในตัวโครงรถนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงใต้พื้นด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นสีขาวนะครับ เป็นชิ้นแฟริ่งสีขาวเนาะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ย ก็จะมีกาดกันท้องนะครับ อยู่ข้างล่างนี่เป็นชิ้นพลาสติกใหญ่เลยนะ ส่วนความสูงของพื้นนะฮะ Lead หนึ่งสองห้าเนี่ยจะมีความสูงพื้นอยู่ที่ สิบสี่เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้นะ สิบสี่เซนติเมตรเนาะ ส่วนแฟริ่งทางด้านท้ายนะฮะ ก็จะออกแนวอวบๆนิดนึงนะครับ ตามสไตล์รถป๊อปเนาะ ถ้าเราดูไกลๆเนี่ย มันก็จะแหลมขึ้นด้านท้ายแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวโลโก้คำว่า Lead เนี่ยก็จะเป็นสีเงินนะครับ ไม่มีคำว่า หนึ่งสองห้า นะ มีแต่ Lead เฉยๆเนาะ ส่วนไฟท้ายนะฮะ ผมชอบมากเลยนะ ดีไซน์มันสวยๆนะฮะ ก็จะเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะ แต่ว่าเขาก็จับเอาไปอยู่ในตัวโครมเดียวกัน สติกเกอร์ข้างบนตรงนี้ก็จะมีคำว่า Honda นะฮะ ตัวบังโคลนนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลนะฮะ แต่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะ ในตัวสีน้ำเงินถึงจะเป็นสีดำนะครับ ถ้าในตัวสีขาวกับสีแดงจะเป็นสีเดียวกันนั่นก็คือสีน้ำตาล ส่วนตัวกันตกนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาจะปิดรูไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูจากข้างด้านล่างนะฮะ เราก็จะเห็น มันจะมีรูยังอยู่นะครับ แต่ว่าเขาปิดข้างบนไว้เนาะ ถ้าเกิดเราจะเอาไปใส่กล่องท้ายไปใส่ถาดเนี่ย เราก็สามารถเจาะรูเข้ากับที่เดิมได้เลยนะครับ หรือว่าถาดของกล่องท้ายบางรุ่นเนี่ยมันไม่ตรงกับรูเดิม เราก็สามารถเจาะรูใหม่ โดยมันจะไม่มีรูเพิ่มให้เยอะแยะเนาะ หรือว่าใครที่ไม่ได้ชอบกล่องท้ายอยู่แล้ว เขาก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ ไอ้จะงอยตรงนี้ก็คือสำหรับสายมัดเนาะบางคนอาจจะชอบพวกถุงกันน้ำนะครับ ที่สายเดินทางเขาจะเรียกว่าแก๊งกระเป๋าเหลืองเนาะก็จะเป็นกระเป๋าสีเหลืองเนาะที่เราเห็นกันนะครับ ของ Lead หนึ่งสองห้าเนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ใต้เบาะนะ เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเติมน้ำมันได้จากจุดตรงนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามัดสัมภาระติดกับตัวเบาะเข้าไปเนี่ย เวลาเราจะเติมน้ำมันเนี่ยเราก็สามารถเติมจากทางด้านหน้าได้เลย ซึ่งในเรื่องของความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับของ Lead หนึ่งสองห้าเนี่ยก็จะมีความจุอยู่ที่ หก ลิตรนะครับ ส่วนตัวคอนโซลกลางนะครับชิ้น fairing ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีเดียวกันกับของตัวรถเนาะในเรื่องของกุญแจนะครับกุญแจของ Lead หนึ่งสองห้า ตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาจะใช้กุญแจแบบ smart key นะครับหรือว่ากุญแจรีโมทนั่นเอง นี่ก็คือกุญแจรีโมทนะครับแล้วก็ถือกุญแจมาใกล้ๆนะฮะแล้วก็สามารถเปิดล็อกรถแล้วก็เปิดการทำงานต่างๆ ส่วนเก๊ะที่อยู่ทางฝั่งด้านซ้ายนะครับก็จะมีจุดชาร์จไฟนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี หนึ่ง ซึ่งแบบนี้ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเราสามารถเอาสายชาร์จเดิมของโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยมาเสียบได้เลยนะครับ แต่ว่าเก๊ะที่อยู่ทางฝั่งด้านซ้ายเนี่ยไม่สามารถล็อกได้นะครับ แล้วก็ความลึกก็ ใส่โทรศัพท์มือถือได้สบายๆนะครับ ใส่มือถือได้หลายเครื่องด้วย แล้วก็ปิดฝา ส่วนในเรื่องของตัวเรือนไมล์นะฮะ เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบกึ่งดิจิตอลกึ่งอนาล็อก ในเรื่องของวัดความเร็วเนี่ยยังเป็นแบบเข็มอยู่เนาะ ก็จะบอกระดับความเร็วมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วนตัวไมล์ดิจิตอลก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ จะบอกระดับน้ำมันเชื้อเพลิง อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง ทริป A ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ก็จะเตือนอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แตร ก็ยังมีปกตินะฮะ ในฝั่งด้านขวานะฮะ ก็จะมี idling stop ซึ่ง idling stop เนี่ยทำงานได้ smooth มากเลยนะในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ข้างล่างตรงนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทมือ ใน Lead หนึ่งสองห้าเนี่ยจะมีเพียงปุ่มสตาร์ทมือนะ ไม่มีสตาร์ทเท้ามาให้ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่ Lead หนึ่งสองห้า มีก็คือในเรื่องของ ก้านเบรกด้านหลังนะครับ ซึ่งตัวก้านเบรกเนี่ย ถ้าเรามองจากข้างหน้าตรงนี้เราก็จะไม่เห็นกลไกอะไรที่อยู่ด้านใน แต่ในความเป็นจริงแล้วเบรกของ Lead หนึ่งสองห้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบ combined brake ซึ่งถ้าเกิดเรากดด้านฝั่งซ้ายหรือว่าเบรกหลังเนี่ย เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับ ได้ยินเสียงไหมแท็บๆตัวกระจกมองหลังนะครับ เป็นกระจกดีไซน์ใหม่ ดีไซน์สวยมากเลยนะ เป็นดีไซน์ตัวเดียวกันกับที่อยู่ใน พี ซี เอ็กซ์ จุดถัดมานะครับ ที่เป็นความดีงามของรถรุ่นนี้ก็คือในเรื่องของตัวพื้นเหยียบนะฮะ ที่เป็นแบบพื้นเรียบเลย ซึ่งไอตัวพื้นเหยียบที่เป็นพื้นเรียบเนี่ย ข้อดีก็คือว่านอกจากจะทำให้เราขึ้นลงรถได้ง่ายแล้ว ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถวางของหรือว่าบรรทุกของณจุดนี้ก็ได้ โดยของบางอย่างเราก็ใช้เท้าเหยียบเลย หรือแม้แต่เราจะพาลูกหลานเดินทางไปเที่ยวตามทุ่งนาใช่ไหมตามท้องไร่ท้องนาเนาะตามสไตล์ชนบท แล้วก็ให้ลูกหลานเรายืนข้างหน้าก็ได้ หรือแม้แต่เราจะพาสัตว์เลี้ยงของเราอะไปสวนสาธารณะหรือไปเที่ยวท้ายหมู่บ้านอะไรแบบนี้นะฮะก็สามารถบรรทุกสัตว์เลี้ยงของเราตรงนี้ก็ได้ แล้วเราก็ใช้ขาหนีบเนาะส่วนตัวเบาะรถนะครับ ตัวเบาะรถของ Lead หนึ่งสองห้า รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยตัว สีขาว เบาะรถเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็เป็นสองสีนะ ตรงคนขับจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ส่วนคนซ้อนก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของความกว้างของคนขับเนี่ยก็จะมีความกว้างอยู่สองคืบ ส่วนความยาวก็ หนึ่ง สอง สอง คืบครึ่งนะครับ ส่วนคนซ้อนเช่นกันนะฮะ ความกว้างก็สองคืบ ความยาวก็ประมาณสองคืบ มีความนิ่มพอประมาณนะฮะ ส่วนพักเท้าคนซ้อนก็จะหลบอยู่ข้างล่างตรงนี้ เป็นพักเท้าขนาดใหญ่กว้างอยู่เกือบเกือบหนึ่งคืบ แล้วก็ดีไซน์สวยด้วยนะ ในเรื่องของท่านั่งเนี่ยก็จะสามารถงอขา นั่งได้ปกตินะฮะ ไม่เหนื่อยล้าไม่เมื่อยแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของใต้เบาะคนซ้อนนะครับ กล่องเก็บของใต้เบาะเนี่ยมีความจุมากถึง สามสิบเจ็ด ลิตรกันเลยทีเดียว ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าตัว Lead หนึ่งสองห้าเนี่ยตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงเขาจะเอาไว้ตรงพื้นล่างตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาสามารถทำที่เก็บของได้ใหญ่มากเลย แล้วก็ตรงนี้ที่เราเห็นก็เป็นระดับน้ำหล่อเย็นนะครับ เพราะว่า Lead หนึ่งสองห้าเนี่ยระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ แล้วก็พวกเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ก็จะเหน็บไว้ตรงใต้เบาะตรงนี้ Lead หนึ่งสองห้าเนี่ยเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่มีขนาด U-Box ที่ใหญ่มากๆ ส่วนตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เวลาเรากดปุ่มเปิดถังเนาะ มันก็จะเด้งออกมาด้านข้างแบบนี้นะ ตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็มีความจุ หก ลิตรเนาะ สามารถเติมได้ถึง อี ยี่สิบ ส่วนในเรื่องของระบบช่วงล่างในตัวโช้คอัพด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ telescopic แกนโช้คขนาดใหญ่ แกนโช้คนี่ใหญ่มากๆเลยนะ แล้วก็ตัววงล้อนะครับ เอกลักษณ์ของ Lead ก็คือเป็นวงล้อเล็กไซส์ สิบสอง นิ้ว แล้วก็ตัวยางก็จะเป็นไซส์ เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง ลายของล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นลายเอกลักษณ์ของ Lead เลยนะ ไม่เหมือนใคร ส่วนระบบเบรกด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นจานดิสเบรกเดี่ยวขนาดไซส์จาน หนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิเมตร ตัวปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊มนิชชินหนึ่งลูกสูบนะครับ ส่วนตัวยางก็จะเป็นยางยี่ห้อ ไอ อาร์ ซี เนาะ ลายยางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ส่วนระบบกันสะเทือนด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบ Unique Swing นะครับแต่ว่าในตัวใหม่ล่าสุดของ Honda Lead เนี่ยเขาได้มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของระบบช่วงล่างหลังเพราะว่าเขาได้มีการเปลี่ยนตัวเครื่องยนต์ใหม่เขาย้ายจุดหมุนของตัวเครื่องนะครับที่ทำหน้าที่แทน swing arm เนี่ยจากปกติเขาจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม ในปี สองพันยี่สิบสาม ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาย้ายขึ้นมาไว้ข้างบนตรงนี้นะครับมันจะทำให้ลักษณะการสวิงของตัวโช้คอัพด้านหลังเนี่ยทำได้ smooth มากกว่าเดิมแล้วก็ทำได้นิ่มนวลด้วย ถ้าเกิดเรามาดูทางฝั่งด้านซ้ายของตัวเครื่องยนต์นะครับ เราก็จะเห็น แคร้งเครื่อง เห็นกาดแคร้งเครื่องด้วยนะฮะ ในปี สองพันยี่สิบสาม เขาใส่ให้มา แต่ว่าในรถรุ่นอื่นๆของ Honda ตัวสกูตเตอร์เนี่ยไม่มีนะ แม้แต่ตัว เอ ดี วี ที่เป็นตัวลุยเองก็ไม่มีตัวกาดเครื่องตรงนี้มาให้ ส่วนตัวโช้คอัพด้านหลังนะครับของ Lead เนี่ยก็จะเป็นโช้คอัพตัวเดียวที่อยู่ทางฝั่งด้านซ้าย แล้วก็ในเรื่องของล้อและยาง ล้อหลังเขาใช้ขนาดเพียง สิบ นิ้ว ส่วนยางก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ขอบ สิบ นิ้ว แล้วก็เบรกก็จะเป็นแบบดรัมเบรกซึ่งสามารถปรับระยะความตึงความหย่อนของเบรกได้จากตรงนี้ ซึ่งในเรื่องของล้อหลังของ Lead เนี่ยหลายๆคนก็บ่นนะว่าทำไมไม่ให้ล้อ สิบสอง นิ้วมาทำไมไม่ให้ล้อ สิบสี่ นิ้วมา ซึ่งผมมองว่า Lead เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็คือล้อ สิบ นิ้วนี่แหละ มันทำให้ตัวรถเนี่ย มันดูเหมือนรถป๊อปนะครับ ดูแบบดูดีนะครับ ถ้าเราสังเกตดูเห็นไหม มันลงตัวมากๆเลยแหละ ส่วนในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับ ตัว Lead หนึ่งสองห้า ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์เทคโนโลยีใหม่ ที่มีชื่อว่า อี เอส พี Plus หรือว่า Smart Engine นั่นเอง ในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบ หนึ่ง ลูกสูบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ ฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft แต่มีวาล์วให้มาถึง สี่ ตัว ในเรื่องของเส้นผ่าศูนย์กลางของลูกสูบก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้า มิลลิเมตร ส่วนระยะชักอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร ส่งกำลังด้วยระบบสายพาน แรงเหวี่ยงหนีศูนย์ ในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ทาง Honda เขาเคลมไว้ที่ ห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตร ถังน้ำมันเชื้อเพลิง หก ลิตรเนี่ยสามารถวิ่งได้ สามร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ถัง ทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะในเรื่องของตัวเครื่องยนต์กันบ้าง ตัวเครื่องยนต์ของ Lead หนึ่งสองห้าเนี่ยเขาถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นรถที่มีแรงบิดและกำลังในรอบต่ำถึงกลางได้ดีมากๆ เราจะสังเกตได้จากเครื่องยนต์บล็อกเมนะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับที่อยู่ในคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ว่าเขาได้ทำตัวลูกสูบที่มีขนาดเล็ก มันเลยมีขนาด ซี ซี เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซี ซี ซึ่งรถรุ่นนี้นะเป็นที่นิยมกันมากที่ประเทศเวียดนาม แล้วก็ลักษณะของภูมิประเทศของเวียดนามเนี่ยมันก็จะมีทั้งที่ราบลุ่มชายฝั่งที่ราบลุ่มแม่น้ำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ประเทศเวียดนามมีก็คือในเรื่องของภูเขา ซึ่ง Honda Lead เนี่ยก็เป็นที่นิยมกันมากๆในบรรดาชาวบ้านชนบท ผมดูในหลายรายการที่เขามีการไปท่องเที่ยวที่เวียดนาม ชาวบ้านเขาก็จะนิยมใช้ตัว Lead นี่แหละ ใช้บรรทุกหมู ใช้บรรทุกไก่ ใช้ขนเฟือง ใช้ตามชนบทเป็นเหมือน Honda Wave บ้านเราเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์แล้วแหละว่ากำลังของเครื่องยนต์แล้วก็ระบบส่งกำลังของ Lead เนี่ยเขาทำได้ดีมากๆในทางลาดชัน ส่วนในเรื่องของประเด็นที่ว่าที่มีสำนักแต่งเอาตัว Lead หนึ่งสองห้าเนี่ยไปแต่งแล้วก็สามารถทำความเร็วได้มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพื้นฐานของตัวเครื่องยนต์เองเนี่ยเขาเอามาจากตัว พี ซี เอ็กซ์ นะครับนี่ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จอดอยู่ข้างๆกันนี่แหละเพราะฉะนั้นในเรื่องของการ modify เนี่ยเขาสามารถเพิ่มเติมชิ้นส่วนต่างๆได้ค่อนข้างจะหลากหลาย แต่ก็อย่างที่พูดไว้ในต้นคลิปเนาะว่าแรงไม่แรงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณเนาะ แรงตามตังเนาะเร็วตามตังแต่ว่าพื้นฐานของตัวรถก็สำคัญนะถ้าตัวรถมันเอื้อต่อการ modify มันก็ทำได้ง่ายมันก็ทำได้แรงมันก็ไปได้เร็วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจ Honda Lead หนึ่งสองห้า คันนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูตัวจริงได้ที่ชาญยนต์ ซี บี บี ที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับเขาเรียกว่าสาขาต้นโพเนาะตรงนี้หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเข้ามานะครับก็สามารถโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปเนาะแล้วก็นอกจาก Honda Lead แล้วก็ยังมี Honda รุ่นอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น Wave เป็น Click เป็น พี ซี เอ็กซ์ Scoopy หรือแม้แต่ Forza สามร้อยห้าสิบ หรือ เอ ดี วี สามร้อยห้าสิบ หรือแม้แต่รถสายลุยอย่างตัว ซี อาร์ เอฟ เพื่อนๆก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามรายละเอียดอาจจะถามเรื่องผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่หรือว่าอาจจะต้องจองในบางรุ่นก็ปรึกษากับทางฝ่ายขายเขาได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะฮะสำหรับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้